สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปรถจักรยานยนต์ Honda Zoomer X สำหรับในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนที่ใช้รถจักรยานยนต์รุ่นนี้นะครับ มา ซ่อมไฟเลี้ยวนะฮะ ไฟเลี้ยว Zoomer X นะฮะ เป็นไฟเลี้ยวที่ ยอดขายอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนมาก ก็จะหักนะฮะไม่ไม่ซ้ายก็ขวานะครับไม่หน้าก็หลัง เป็นเกือบทุกคันนะฮะ เป็นไฟเลี้ยวที่ขาย ยอดขายได้อันดับหนึ่งเนี่ยผมว่านะรุ่นนี้ <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะมาพาทุกคนที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะฮะมา มาซ่อมไฟเลี้ยวกัน นะฮะ อันนี้คุณลูกค้าก็ นำสกอตเทป พันมา เป็นม้วนนะฮะว่าก็ว่าเถอะนี่ฮะผมก็นั่งแกะไปพักละเหลือหน่อยนึง เดี๋ยวเราก็มาชมวิธีและขั้นตอนในการ ซ่อมไฟเลี้ยวในราคาสามสิบบาทกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาแกะสกอตเทป ที่คุณลูกค้าพันมาเนี่ยนะครับ เยอะมากๆ ก็คือช่วยได้แค่ระดับหนึ่งเฉยๆนะครับสกอตเทปพันเนี่ยครับพอขี่ไปสะเทือนหน่อยก็จะหลุดแล้วฮะ วิธีที่ผม นำมาแนะนำ ในคลิปนี้นะครับก็ ใช้ได้ระดับหนึ่งนะฮะก็ไม่ใช่ว่าจะใช้ได้ตลอดนะฮะ อันนี้แค่ก็คือชั่วคราวเหมือนกันแต่ก็ดีกว่าสกอตเทปพันนะฮะ เขาก็ เดือยตรงนี้ก็จะหักนะฮะเนี่ยฮะเวลาโดน กระแทกนะฮะเวลา หลายๆท่านอาจจะเดินมาแล้วก็กระแทกโดยที่บางบางครั้งก็ไม่ใช่ตัวเราก็ทำเองนะครับเป็น รถที่จอดอยู่ข้างๆเนี้ยมาสะกิดเราอาจจะหักได้นะครับสำหรับไฟเลี้ยว Honda Zoomer X ในคันนี้นะครับ หรือว่า หลายๆ คันที่ไฟเลี้ยว แยกแบบนี้นะฮะ สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะฮะก็คือ สำลีนะครับเนี่ยผมใช้สำลีนี่แหละ อันนี้ผมถอดออกมาหมดทั้งถุงเลยฮะ แล้วก็ นี่ครับ กาวนะฮะ ก็เรียกกาวร้อนอันนี้ในราคาสามสิบบาทนะครับที่ผมไปซื้อตามตามท้องตลาดนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาดูว่าจะทำยังไง เราก็นำสำลีนะครับเนี่ยฉีกมาแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับไม่ต้องเอามาเยอะเพราะถ้าเยอะเขาจะหนาเกินไปเราจะไม่สามารถที่จะใส่ไฟเลี้ยวเข้าไปได้นะครับ เนี่ยเราก็ นำมาวางไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ นำกาวเขาเรียกกาวร้อนเนาะนะฮะ หยอดลงไปนะครับ แล้วเราก็ทำการ ดันเข้าไปให้ไวนะครับอย่าทิ้งไว้นานนะครับ แล้วก็ปล่อยให้แห้ง นะฮะเขาก็จะอยู่ได้นะครับ ก็ถือว่า ได้นานพอสมควรนะถ้าเราไม่มีการกระแทกหรือว่า ไปเดินเฉี่ยวมันก็จะไม่หลุดนะฮะ เนี่ยครับผมก็ได้ทำการใส่เข้าไปแล้วนะครับ ก็โอเคนะก็ถือว่า ก็สวยงามนะครับ ก็ไม่ต้องรุงรังเหมือนตอนเมื่อสักครู่เนี่ยที่มีพระเทปฟันอยู่นะฮะ เนี่ยฮะ ท่านใดที่เข้ามารับชมในคลิปนี้แล้วนะครับ รถของท่าน ไฟเลี้ยว ซ้ายหรือว่าขวา หน้าหรือว่าหลังนะครับที่มันห้อยลงแรงอยู่นะก็สามารถ เอาวิธีของผมเนี่ยนะครับ วิธีซ่อมไฟเลี้ยว Zoomer X สามสิบบาทนะฮะ ไปใช้กับรถของท่านได้นะครับอันนี้เราก็แบ่งปันความรู้กันนะเพราะบางท่านก็ งบประมาณน้อย ก็ ต้องใช้วิธีแบบประหยัดแบบนี้นะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ